เราก็ลากเส้น ที่ผ่านจุด2จุดนี้ นะก็ลากเป็นเส้นปะนะ แล้วก็ทำ ใน รูปแบบของ เมื่อกี้ข้อ2นะแล้วก็วนลูปมาทำ อัน2นะ เพื่อจะรู้ว่าจะแรงเงาไปทางไหนนะ โอเค เพราะสุดท้ายก็จะ ได้มากกว่าเราก็จะแรงเงาทางขวาข้างบนใช่ไหม โอเคอันนี้ทำให้ดู2แบบจะได้เห็นนะ โอเคต่อไป ดูตัวอย่าง จงเขียนกราฟสมการ x มากกว่าเท่ากับ2ก็ง่ายๆเลยนะ ทำไง ก็เขียนแกน x แกน y ขึ้นมาก่อน x มากกว่าเท่ากับ2เราก็เขียน สมการ x เท่ากับ2ขึ้นมาก่อนนั่นแหละนะx เท่ากับ2เนื่องจากมากกว่านะx เท่ากับ2คือเส้นนี้ นะ x มากกว่าเท่ากับ2มากกว่า ก็ไปทางขวา งั้นอันนี้คือ x มากกว่าเท่ากับ2นะ